กรุงเทพเป็นบริเวณทะเลสมุทร และทะเลโคลนตมมาก่อนเราก็รู้ แต่ผมทวนความจำเพราะว่าผมไม่ค่อยรู้ ว่าเดิมทีมันเป็นทะเลสมุทรคำว่าทะเลสมุทรกับทะเลโคลนตม ความหมายของผมมันต่างกัน ทะเลสมุทรหมายถึง ทะเลแบบพัทยา ถ้าทะเลโคลนตมก็แบบ บางปู ไอ้ทะเลโคลนตมเนี่ย คนมันอยู่ได้ แต่มันจะเมื่อกี่พันปีผมไม่ทราบ เขาลือกันว่า ยุคสุวรรณภูมิ หรือยุคทวารวดีจริงหรือเปล่าไม่ทราบเป็นเรื่องทางธรณีวิทยา ผมเพียงแต่จำประมาณนะครับ เมื่อมันเป็น ทะเลไม่ว่าทะเลสมุทรหรือทะเลโคลนตม ที่มันอยู่ในบริเวณอ่าวปัจจุบันเราเรียกว่าอ่าวไทย มันต้องมีความสำคัญ ที่สำคัญที่สุดคือมันเป็น บริเวณที่อยู่บนเส้นทางคมนาคม ระหว่างรัฐที่อยู่ภายในดินแดนหรือชุมชนที่อยู่ภายในดินแดน ไม่ว่ามันจะเป็นอู่ทองไม่ว่ามันจะเป็นลพบุรี ปราจีนบุรีช่างมัน แต่มันต้องอยู่บนเส้นทางคมนาคม แล้วถ้าหากว่ามันเป็นทะเลโคลนตม ความจริงผม ผมเบี้ยวนะครับ ปกติเขาเรียกกันว่าทะเลโคลนหรือไม่ก็ทะเลตมเนี่ย ผมขี้เกียจเดี๋ยวคนแม่งชอบแย้งนะต้องทะเลโคลนไม่ใช่ทะเลตมเดี๋ยวต้องทะเลตมต้องทะเลโคลนผมไม่เอาแม่งสองอย่าง ทะเลโคลนตมอ่ะตามใจเงิน แล้วออกการก็เหลือกัน การที่เป็นทะเลโคลนตมเนี่ย มันพบหลักฐานอยู่เรื่อยๆแม้กระทั่งแถวบางน้ำเปรี้ยวซึ่งมันเคยเป็นทะเลโคลนตมสายตะวันออกก็เคยพบขวานหินที่มันจมลง หรือแม้กระทั่งที่อยุธยาเองก็เคยพบ ในแม่น้ำไม่รู้ว่ามันจะไหลมาจากไหนไม่ทราบนะครับ แต่มันก็เป็นไปได้สูงว่ามันเป็นแหล่ง ทำมาหากินของ คนประมงอยู่คนทะเลโคลนตมในยุคโน้นยุคโน้นคือหมายความว่ามันเป็นยุคทวารวดีคนทวารวดีนั่นแหละ และถ้าหากว่ามันอยู่บนเส้นทางคมนาคม ทำไมมันไม่มีเรือจมบ้างอ่ะ อ่ะมันอาจจะมีบ้างแต่ยังไม่พบ สัตหีบพัทยาจันทบุรีมันยังมี ทะเลสมุทรมันยังมีเรือจมได้นะ มีผมคิดแบบสามัญสำนึกก่อนกันนั้นเพื่อจะบอกนักโบราณคดีของประเทศไทยว่า มันไม่ไร้สาระสักทีเดียวหรอก ยังไงยังไงก็อย่าเพิ่ง ดูถูกดูแคลนหรือมองข้ามความสำคัญไปแค่นั้นนะครับ เพราะอย่าลืมว่าบริเวณที่เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาปัจจุบันเดิมทีมันก็คือช่องทางหรือเส้นทางที่อยู่บนทะเลโคลนตมนั่นแหละ จะสามพันปีหรือสองพันปีก็ช่างหัวมันเลย แล้วไอ้ตรงที่เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาปัจจุบันนี้แหละเอาเรื่องเดิมทีมันจะคดโค้งเป็นรูปเกือกงเกือกมาเดี๋ยวฟังอาจารย์ด้วงประพัฒน์ดรประพัฒน์ไทย เขาชื่อเล่นเขาชื่อด้วงนะฮะ ชื่อด้วงเนี่ยไม่ใช่สัตว์ตัวเล็กๆแต่มันเป็นซอด้วงสมมติอย่างนั้นนะจริงหรือเปล่าไม่ทราบผมเดาเอง
ท่านรัตนโกสินทร์นะครับถ้าเราพูดถึงรัตนโกสินทร์ในที่ตัวเลข สองร้อยยี่สิบเจ็ด ปีเนี่ยกะดีจีน
มันก็จะเกิดชุมชนต่อมาไง
และโดยนามของความเป็นกะดีจีนเนี่ยต้องหมายถึง
แสดงว่า
ชุมชนชาว
ไอ้ทางน้ำเหล่านี้มันเป็นทางน้ำของทะเลโคลนตมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรที่บริเวณที่เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานี่แหละ
แท้ อยู่มาก่อนนะครับก่อนที่เราจะมารู้จักฝรั่ง ที่อพยพโยกย้ายตามเข้ามา
มันค่อยๆหดตัวลงหรือมันค่อยๆสองฟากมันค่อยๆดอนขึ้น
แต่ในบริบทของสังคมในยุคปัจจุบันเรามองกะดีจีนเนี่ยกะดีจีนไม่ได้หมายถึงย่านชาวจีน
ไอ้นี่ต้องการธรณีวิทยาก็อธิบายนะครับ
แต่หมายถึงย่านที่เป็น
อย่างน้อยที่สุดเนี่ยประมาณพศสองพันมันมีชุมชนแล้ว
รวมกัน อาจจะหมายถึงชาว โรมันคาทอลิกที่เป็นชาวโปรตุเกสก็ได้
ไอ้สองฟากแม่น้ำเจ้าพระยาหรือไอ้สองฟากเส้นทางคมนาคมของไอ้ยุคสุวรรณภูมิยุคสามพันปีที่แล้วนั่นแหละ
จะหมายถึงชาวไทยก็ได้ หรืออาจจะหมายถึง เพราะเราใช้คำว่าย่านจีนซึ่งหมายถึงย่านใหญ่ๆคือพื้นที่ใหญ่ๆที่
เหนือสุดเนี่ยถ้าเขตของกรุงเทพนะครับ
คน มี วัฒนธรรมร่วมกัน
มันก็แถวสะพาน พระรามหกพระรามเจ็ดเดิมทีมันมีแต่สะพานพระรามหกเขามาเพิ่มเป็นพระรามเจ็ดมันก็เลยต้องพูดควบอีกนะพระรามหกพระรามเจ็ด ไอ้แถวบางเขน บางเขนหมายความว่า มันเป็นชื่อคลอง และคลองบางเขน มันเป็นคลองบริวารที่ลำน้ำสาขาของ ลำน้ำเจ้าพระยาแต่เดิม มันไหลจากไหนมันไม่ทราบแต่มันมันลงตรงไอ้ตรงสะพานพระรามหกพระรามเจ็ดนั่นแหละ จะใต้หรือจะเหนือก็ต้องแบบนั้นแหละ เพราะฉะนั้นสมัยโบราณเมื่อสองพันปีเมื่อประมาณสักห้าร้อยปีที่แล้วเนี่ยคำว่าบางเขนมันกินไปโน่นนะครับริมแม่น้ำเจ้าพระยาโน่นไปสุดแล้วถึงดอนเมืองดอนเมืองไปโน่น ไม่มีที่สิ้นสุดเพราะมันยังไม่มีชุมชน เรียกเป็นทุ่งเป็นทุ่งบางเขน รายละเอียดให้อาจารย์ดรประภัสเขาอธิบายอีกทีนะครับ ผมมันดรดรปีเราก็ไม่ทราบไม่ได้เป็นดร ทางใต้สุดก็เมืองพระประแดง บริเวณที่เป็นกรุงเทพนะครับ เมืองพระประแดงไม่ใช่สมุทรปราการทุกวันนี้ ต้องฟังอาจารย์ผู้โปรดอีก คือเมืองพระประแดงเนี่ยมันอยู่ตรงท่าเรือคลองเตยทุกวันนี้ หลายท่านคงจะไม่น่าเชื่อ เติบโตเต็มที่ มันเกิดเหตุการณ์ทางการเมืองใหญ่ตอนที่เจิ้นเหอจักรพรรดิจีนส่งเจิ้นเหอเอาสำเภามาเขาว่ากันเป็นหมื่นลำก็ช่างหัวมันอาจจะร้อยสองร้อยลำก็เขียนตัวเลขศูนย์เติมเข้าไปก็ได้ แล้วนายพลเจียงโหคุมกองทัพมาแล้วก็ผลักดันให้ เจ้านครอินทร์มายึดอยุธยา อยุธยาเป็นเดิมมันสายละโวสายอู่ทอง พูดภาษาเขมร จริงที่เท็จอีกเรื่องหนึ่งเอาไว้เถียงกันนะครับสนุกดี เมื่อเจิ้นเหอจักรพรรดิจีนเนี่ยเขาเชียร์ทางฝ่ายสุพรรณภูมิสุพรรณบุรี มึงยึดแม่งเลยยึดมันเลย ไอ้นครก็ยึดเลย เจ้านครอินทร์เจ้านครอินทร์ที่ไปอยู่กับจักรพรรดิจีนมาปีหนึ่งแล้วได้เครื่องสังคโลกมาได้ช่างมาทำสังคโลกนั่นแหละเจ้านครอินทร์เดียวกันนี่แหละมาร่วมตัวจริงไปเมืองจีน ไม่ใช่รามคำแหงแหงอะไรเขาไม่รู้เรื่อง ตรงนี้แหละครับมายึดอยุธยา สุพรรณบุรีตอนนั้นมันเต็มไปด้วยคนพูดสำเนียงลาว เนินนั่นแหละครับ สำเนียงหลวงพระบาง มันก็เลยมายึดอยุธยานับแต่นั้นอยุธยาก็เปลี่ยนเป็นผู้สำเนียงเนินหลวงพระบางที่เราเรียกว่าไทยแท้นั่น โคตรแท้เลย แต่มันพูดแค่นี้หมด ทำเป็นเท่งเกินไป ตรงบริเวณที่เป็นทุกวันนี้ที่เราอยู่เนี่ยมันมีแม่น้ำคดโค้งเดี๋ยวอาจารย์ด้วงก็คงจะอธิบายรายละเอียดเนี่ยนะเขาเรียกว่าบริเวณบางกอกบางกอกอยู่ตรงไหนช่างหัวมันก่อนฝรั่งเรียกแบงคอกก็แล้วกัน มันจะมีต้นมะกอกหรือเปล่าไม่เป็นไร เถียงกันได้มันจะเป็นเกาะหรือเปล่าก็แล้วแต่ใครจะมอง ช่างหัวมันนะอย่าไปสนใจมันแต่เอาเป็นว่ามันเป็นครีมมันเป็นไข่แดงมันเป็นแก่นของกรุงเทพ มันเริ่มต้นของความเป็นกรุงเทพเก่าที่สุดบริเวณที่เรียกว่าคลองบางกอกน้อยบางกอกใหญ่ มีหลักฐานอยู่หนึ่งก็คืออยู่ในโครงกำสวนสมุทรที่เราหลงไปเรียกกำสวนสีบานสนาม สองหลักฐานต่อทางประวัติศาสตร์นี้อาจารย์ด้วงกับอาจารย์เด่นก็คงอธิบายเอง วิชานี้ผมสอบตก ท่านสุภัทรดิตส่งพระไทยร้ายให้ผมสอบตก ไม่ใช่ปีเดียวนะครับทุกปีขอโทษทุกปีนี้ไม่ใช่สี่นะครับเจ็ด ไอ้ตรงบริเวณนี้แหละ ผมอยากจะสมมติเรียกมันว่าเกาะบางกอก มันจะเป็นบางกอกหรือเปล่าผมไม่เถียงผมไม่สนใจด้วยผมจะเอาต้นบางกอกอย่างเดียวพอ แต่ว่าบริเวณทุกวันนี้สันฐานมันเป็นเกาะก็แล้วกันเพราะมันมีน้ำล้อมรอบ ผมอยากสมมติชื่อเรียกว่าการเกาะ เพื่อที่จะบอกรัฐบาลไทย ที่ขายจำนำข้าว แต่ข้าวยังไม่ได้เน่านะครับ มีคณะกรรมการเกาะกรุงรัตนโกสินทร์ ที่รัตนโกสินทร์มันดูแลได้ที่ตรงนู้นทำไมมันดูแลรับไม่ได้ มีอยู่สองเรื่อง บริเวณที่เป็นเกาะบางกอกหนึ่งสวนผลไม้ ซึ่งเป็นความเลวร้ายความประยำตำบอลของรัฐบาลยุคหนึ่ง ที่ทำให้ ขยายสร้างสะพานพระปิ่นเกล้า ทำให้เกิดถนน ตรงไปนครชัยศรี ตรงไป พุทธมณฑล ทำให้เกิดหมู่บ้านจัดสรรขึ้นมาแล้วทำลายเรือกสวนผลไม้ หมด ทลายหมด เป็นผลมาจากรัฐบาลยุครัฐบาลยุคเผด็จการก่อน สิบสี่ ตุลา นั่นเป็นความระยำของเขาซึ่งเราควรจะทำอนุสาวรีย์ให้เขาด้วย เช่น เอกสารลาลูแบร์ที่บอกว่าตั้งแต่บางกอกไปจนถึงเมืองนนท์ เป็นสวนผลไม้ที่อาจจะดีที่สุดในโลกก็ได้ในยุคนั้น และต่อมาถึงได้เรียกคู่กันว่าบางช้างสวนนอกบางกอกสวนใน แต่รัฐบาลเฮงซวยชุดนั้นทำเจ๊งหมดจนมาจนบัดนี้ อีกอันหนึ่ง นึกไม่ถึงว่ารัฐบาลทุกยุคทุกสมัยแม้กระทั่งรัฐบาลขายข้าวจำนำข้าวปัจจุบัน มันก็ไม่สนใจคืออู่เรือพระราชพิธี อวดกันนัก พูดกันนักชื่นชมกันนักยกย่องกันนักแต่มึงไม่ทำหาอะไรเลย มึงเอาไว้อวดฝรั่ง ลงเรือที่ท่าช้างที่ท่าพระจันทร์ ไปขึ้นที่อู่เรือพระราชพิธี แล้วก็อวดว่ามีของดีที่สุดในโลก แต่มึงไม่เชื่อคนไทยขอโทษ คนไทยไปไม่ได้นะครับเพราะแม่งโคตรแพงแพงโคตรโคตร ไม่มีเงินดอลลาร์มึงอย่าตายอย่าเสือ เพราะเรือเขาไม่ไปมึงต้องจ่ายเงินบาท ที่ผมผมพูดเล่นๆเพราะเรื่องจริงๆมันเป็นอย่างนั้น คุณจะไปทางบกก็ไปไม่ได้เพราะแม่งไม่มีทางเข้า หลายคนอาจจะมีทางเข้าอยู่ข้างเรือจริงก็มึงลองไปเข้าจริงมึงหลงไปหาเลย กูยังไม่กล้าเข้าเลยอยู่แถวนั้น เพราะฉะนั้นก็สรุปว่าประเทศไทยทั้งประเทศรัฐบาลเฮงซวยทุกชุดมันไม่เคยเอื้อต่อความรู้ของประชาชนคนไทย เป็น Amazing Thailand สิ่งเดียวที่มีจริง อย่างอื่นนะทททการท่องเที่ยวก็หลอก อู่เรือพระราชพิธีเคยมีทุกราชสำนักในเซาท์อีสต์ แต่บัดนี้เหลือแห่งเดียว แล้วบางทีไปเขียนกันเป็นตุเป็นตะว่ามาจากยุคสุโขทัยบ้า สุโขทัยหายจะมีเรือพระราชพิธี เจ้าเรือจอดไหนวะ สุโขทัยแม่งอยู่ห่างแม่น้ำสิบสองกิโลเมตร จอดคลองแม่ลำพันธ์ มันเมืองลุ่มน้ำมันวัฒนธรรมลุ่มน้ำมันพัฒนามาจากไอ้หัวเรือศักดิ์สิทธิ์ก่อนประวัติศาสตร์อยู่บนลายของหอระทึก เรือรบหาอะไรจะทำรูปแบบนี้มึงเขายิงมึงตายหาหมดแล้วว่าเรือคว่ำตายหาหมด ไอ้นี่มันเรือในพิธีกรรม แล้วเมื่อรับอิทธิพลศาสนาพุทธพรามาจากอินเดียถึงได้ปรับให้เป็นเรือรูปสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ตามคติทางศาสนา ถ้าใครไม่เชื่อก็ไปแหกตาดูลายมโหระทึกมันมีอยู่ ที่นักโบราณคดีเขาเรียกอะไร Ship of the Dead อ่ะ ไม่ใช่เรือแห่งความตายเรือแห่งการเกิดใหม่ เขาไปส่งวิญญาณ เรือเป็นวิญญาณ นี่คือสิ่งที่สังคมไทยดูถูกดูแคลนและก็มองข้ามนะครับ ผมอยากจะกราบเรียนท่านที่จะพูดต่อไปว่า คนก็เห็นอยู่เต็มอกทุกคนก็รู้อยู่เต็มอกว่าฝรั่งมันไม่เคยเรียกหรอกว่ากรุงเทพ มันเรียกบางกอก ก็แบงคอกไทยแลนด์นะ แต่คุณไม่มีพิพิธภัณฑ์ที่อธิบายความเป็นมาของเมืองบางกอกว่ามันมายังไงอ่ะ คุณไม่มี คุณมีแต่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติหรือที่นั้นแต่ก่อนก็มีพิพิธภัณฑ์สถานสำหรับพระนครที่ข้าห้ามดู เขาให้เทวดาดู แต่ว่าพิพิธภัณฑ์แบบไหนก็ตามทีแต่มันจะเรียกว่าแห่งชาติหรือแห่งไม่ชาติก็ช่างหัวมันเถอะแต่มันไม่เคยอธิบายประวัติศาสตร์ประเทศไทยมันไม่เคยอธิบายประวัติศาสตร์กรุงเทพ กรุงเทพมาจากไหนมันไม่ได้บอกกทมมึงจะเป็นคุณหญิงคุณชายก็ช่างหัวมึงแต่มันไม่เคยคิดถึงมิวเซียมกรุงเทพ มึงจะเอาแต่งบประมาณเป็นหมื่นล้านเนี่ยนะเพื่อมึงจะบริหารที่ผมรู้จักในประมาณสามคนจะทำพิพิธภัณฑ์กรุงเทพ แม่งพูดบางเอา ดีแต่ปาก ดีแต่พูด ไม่ได้ทำนะครับแม่งตั้งคณะกรรมการได้ห้าชุดแล้ว แล้วช่วงนี้ไม่ได้แหละแดกเบี้ยลงทุนแพงๆ ไม่ได้ทำครับ แล้วพอดูต่อไป อีกประมาณสามปีครึ่งถึงสามปี แม่จะพูดเรื่องพิพิธภัณฑ์กรุงเทพอีกเพื่อหาเสียงต่อ เป็นปกติ